รับไลน์พี่แต่ไม่อ่านพี่แต่อัพโหลดรูปอัปเดตรูปตลอดมีความสุขครอบครัวเป็นตำรวจด้วยกันน่ะ อยู่ไหนล่ะครับ
มันไม่พอ
จะพอไม่พอพี่ไม่รู้
ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำไงผมเลยพูดไปแบบนั้นพี่
โอ้โห ใจร้ายมากว่า ให้แบบ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเราคือตำรวจจริงๆอ่ะแล้วเราก็ action ที่จะช่วยพี่จริงๆเราพยายามเปิดกล้องให้พี่ดูว่าเราขับรถ
ให้พี่เต้ แต่ว่าถ้าเป็นเงินผ่อนผม
แล้ว เราทำมากี่คนแล้วเนี่ย
ผ่อนเดือนละ 9,000หรือ10,000อะไรอย่างเงี้ยได้
ยังไง พี่ยังคิดเลยว่าถ้าทำสำเร็จทุกอย่าง พี่ยังมีรางวัลให้บีเลยขอให้จับให้ได้ แต่แล้วพี่ก็โดนหลอกนะ โดนหลอกซ้ำสองชาติแล้วบีเนี่ยหลอกพี่เนี่ยหนักกว่าเคสแรก ที่รู้สึกว่าเขาเอาเงินหลักมากกว่าบีที่บีหลอกพี่ไปนะ เพราะว่าบีใช้ความเอาความรู้สึกพี่มาล้อเล่น พี่ขอถามคำหนึ่งตอนที่บอกว่าพี่กุ๊กที่เป็นพี่เขยของกิติยาโทรมาหลังจากนั้นเราแต่งเรื่องที่บอกมีโจรใต้พี่ให้ตำรวจที่นี่เขา search ดูที่เป็นสโลงสีชมพูลายสก๊อตอะที่เป็นเสื้อขาวลายพรางสก๊อตอะ search ดูมันเป็นโจรใต้ที่มีอยู่ใน Google ทั่วไปเราหลอกพี่ว่าเราโดนระเบิด หมาตัดหน้ารถพี่ก็เราขอ 8,000 พี่ก็ให้ 10,000
มาตัดหน้าจริงพี่
แล้วก็เราบอกว่าขอกองปราบ 15,000 พี่เป้ก็โอนให้ 15,000 กองปราบลาดพร้าวแต่เราก็โกหกพี่ ถูกไหมสร้างเรื่องต่างๆนานามาหมดพี่เชื่อหมดเลยแล้วครั้งสุดท้ายที่บอกกิติยาโทรมาหาแล้วพี่บอกว่าปุ๊กที่เป็นพี่เขย ให้เบอร์กิติยาอันเนี้ยยังไงต่อ
ไม่เอากินแล้ว ไม่เอา
ประมาณปีหนึ่งนะพี่
แล้วก็รู้เองเป็นตำรวจตอนไหน รู้ไหมเป็นตอนไหน
ไม่รู้อะเพราะว่าญาติเสร็จเป็นตำรวจหมดครับ
ญาติใคร
ญาติหมอเป้แล้ว
เออ คุยกับอัยการนั่นให้หน่อย
ก็คิดเท็จบ้างจริงบ้างครับแต่ว่าผมก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหาที่ว่าเขากล่าวหาผม
ก็ ฉ้อโกงด้วยฉ้อโกงประชาชนด้วย แล้วก็แสดงตนเป็นตำรวจด้วย จังหวัดอะไรที่ตากใช่ไหม
เป็นบอยไม่ใช่ที่ตาก
ที่ตาก แล้วหลังจากนั้นนี่โดนทำไปกี่เคส
ไม่เคยทำครับหลังจากนั้นไม่เคยทำก็มี
พอเดี๋ยวข่าวมันออกไปแล้วจะมีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มนี่เองก็ต้องรับสภาพนะ
คน ครับ